สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรายังอยู่กันที่บทที่ สิบเอ็ด เด็กดีนะคะ เราจะมาอ่านเนื้อหา เรื่องเด็กดีกัน อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อ่านด้วยนะคะ ถ้าใครไม่อ่านครั้งหน้าครูจะให้อัดวิดีโออ่านมาให้แล้วนะ เมื่อครูกิติเดินเข้าห้องเรียน เห็นนักเรียนนั่งรออย่างสงบ เตรียมสมุดหนังสือ เครื่องเขียนพร้อมที่จะเรียน เวลาเรียนนักเรียนตั้งใจเรียน ยกมือถามเมื่อไม่เข้าใจ ไม่พูดคุยกันหรือแอบกินขนม ทำแบบฝึกหัดและทำการบ้านส่งครบโดยไม่ต้องเตือน เด็กดีต้องมีหน้าที่ต่อตนเอง ตั้งใจเรียนหนังสือ โตขึ้นจะได้มีอาชีพที่ดี มีเงินเลี้ยงพ่อแม่และตนเองได้อย่างมีความสุข นอกห้องเรียนล่ะ เด็กๆทำอะไรกันบ้าง แม่จ๋า น้ำใสขอออกไปบ้านพี่ส้มปล่อยแป๊บเดียวนะแม่นะ เดี๋ยวกลับมา น้ำใสจะขออนุญาตแม่หรือพ่อทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน น้ำใสไม่อยากให้ผู้ใหญ่เป็นห่วง เพราะไม่รู้ว่าลูกหายไปไหน แล้วนักเรียนล่ะคะ เป็นเหมือนน้ำใสไหมเอ่ย เวลาจะออกไปไหนมาไหน ได้ขออนุญาตพ่อแม่หรือผู้ปกครองบ้างหรือเปล่า เออ เราจะต้องขออนุญาตหรือบอกกล่าวกับพ่อแม่หรือผู้ปกครองก่อนทุกครั้งนะคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะผู้ใหญ่จะได้ไม่เป็นห่วงใช่ไหมคะ ว่า เอ๊ะ เราหายไปไหนหรือเปล่า เดี๋ยวก็ออกตามหากันวุ่นวาย หรือถ้าเราไปในที่พื้นที่ที่อันตรายหรือเสี่ยงเนี่ย ผู้ปกครองจะได้ ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ออกไปตามหาได้ เข้าใจไหมเอ่ย ต่อนะคะ น้ำใสช่วยทำงานบ้านด้วยความเต็มใจ เช่น ล้างจาน พับผ้า ถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ พ่อแม่อยากให้ช่วยทำอะไร น้ำใสจะทำให้ทันที น้ำใสนี่น่ารักจังเลย เด็กดีต้องมีหน้าที่ต่อครอบครัว กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ไม่ทำให้คนในบ้านต้องเดือดร้อนเพราะตนเอง ภูผาและเพื่อนๆกำลังเดินไปที่ริมตลิ่ง เพื่อเล่นฟุตบอล เด็กๆเห็นต้นไม้ข้างทางที่เพิ่งปลูก เอนล้มลง คงเป็นเพราะถูกลมพัดแรง จึงช่วยกันหาไม้ค้ำต้นไม้ให้ตรง ต้นไม้จะได้มีชีวิตให้ความร่มรื่นลดภาวะโลกร้อน เด็กดีต้องมีหน้าที่ต่อชุมชน ช่วยกันบำรุงรักษาสมบัติของส่วนรวม เพื่อให้บ้านเมืองมีระเบียบและสวยงาม นี่คุณครูหลายท่านน่าจะเคยสอนนักเรียนไปแล้วเรื่องการช่วยกันดูแลรักษาสมบัติของส่วนรวมใช่ไหมคะ ต้นไม้ที่เราเห็นข้างทางก็เป็นของส่วนรวม เป็นที่สาธารณะไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดแบบนี้ เราก็เป็นเด็กดีมีหน้าที่ต่อชุมชนแล้วนะคะ เป็นเด็กดีของชุมชนแล้ว หรือเจอขยะริมทางเราช่วยกันเก็บแล้วนำมาทิ้ง ที่ถังขยะ แค่นี้เราก็มีส่วนร่วมในการช่วยรักษาสมบัติของส่วนรวมแล้วนะคะ เรื่องง่ายๆพวกเราก็ทำกันได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ย ช่วยเป็นเด็กดีต่อชุมชนของเราด้วย พี่ส้มปล่อย โมงและน้องข้าวเม่ากำลังเดินกลับบ้าน พบกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งหล่นอยู่ พี่ส้มปล่อยหยิบมาเปิดดู โอ้โห เงินตั้งพันแน่ ของใครนะ โหม่งพูดเสียงดัง นั่นน่ะสิ ของใครก็ไม่รู้ พี่ส้มปล่อยพูด เอาไปให้ลุงกำนันหาเจ้าของเงินกันดีกว่า ดีค่ะ ดีค่ะ น้องข้าวเม่าเห็นด้วย เด็กดีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่อยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน ทั้งโหม่ง ทั้งพี่ส้มปล่อยและน้องข้าวเม่าทำถูกไหมคะ เออ ทำถูกแล้วใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นของเราทำตกไว้แล้วไม่มีคนเก็บมาคืนเอาของเราไป เราก็จะเสียใจ แล้วก็ลำบากใช่ไหมคะ เงินตั้งเยอะ หรือแม้จะเป็นเงินเล็กน้อยก็ตาม ดังนั้นเนี่ย หากนักเรียนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ เจอเงินตกเงินหล่นที่ไหนคุณครูก็อยากให้นักเรียนนำไปคืนเจ้าของ หากไม่รู้ว่าเป็นของใครนำไปให้ผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะคะ หากเจอที่โรงเรียนก็นำมาให้คุณครู หากเจอที่บ้านก็นำไปให้ผู้ปกครอง ผู้ปกครองของเราก็จะนำไปให้ ผู้ใหญ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไป ดูนั่นดูนั่นกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้น น้องผู้ชายป สอง กลุ่มหนึ่งกำลังเดินมาทางขวาของตึก ขณะที่พี่ป สาม กลุ่มหนึ่งกำลังเดินมาทางซ้าย ทั้งสองกลุ่มเดินคุยกันเล่นกันหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน พอเลี้ยวมุมตึกทั้งกลุ่มพี่และกลุ่มน้องก็ชนกันเต็มแรงจนหกล้ม แต่ไม่มีใครโกรธใคร ต่างฝ่ายต่างขอโทษและช่วยกันพยุงลุกขึ้น แบบนี้ดีไหมคะ เออ หากว่าเราเดินชนกันโดยไม่ได้ตั้งใจ เราจะต้องโกรธกันไหมเออไม่โกรธนะคะ ไม่ใช่แค่น้องป สอง พี่ป สาม เราที่เป็นเพื่อนกันก็เช่นกัน หากว่าเพื่อนเดินชนเราหรือทำบางสิ่งบางอย่างให้เราได้รับบาดเจ็บหรือเอ่ออาจจะเดินชนกันนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนไม่ได้ตั้งใจ เราก็สามารถทำยังไงเอ่ย ขอโทษกันได้ใช่ไหมคะ ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เด็กดีต้องมีเหตุผล รู้จักการให้อภัย มีความรักสามัคคีกัน ความรักใคร่สามัคคีกัน ถ้าเป็นเด็กดี เมื่อเติบโตขึ้นจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและทำสิ่งที่ดีๆให้แก่ประเทศชาตินั่นเอง เด็กดีต้องมีเหตุผลเป็นอย่างไร เออเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเพื่อนไม่ได้ตั้งใจ พี่ไม่ได้ตั้งใจ น้องไม่ได้ตั้งใจดังนั้นเนี่ย เราก็พร้อมที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เสร็จแล้วจบแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย เด็กดีที่คุณครูอ่านไปหรือที่เราอ่านไป มีใครทำแบบนี้ได้บ้างเอ่ย ใครทำได้ไหมคะ คุณครูเชื่อว่ามีหลายคนทำได้เลย เอ๊ะ บ่ายอีกหลายคนยัง เอ๊ะ เราทำไม่น่า ลองคิดดูดีๆนะคะ หรือหากว่าเรายังไม่ได้ทำ ลองปรับปรุง ถ้าหากว่าเกิดในสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ให้เรานำไปใช้นะคะ ช่วยพ่อแม่เป็นเด็กดีของครอบครัว เป็นเด็กดีของตนเอง เป็นเด็กดีของชุมชน เป็นเด็กดีของเพื่อน เป็นเด็กดีของคุณครู เป็นเด็กดีของสังคมนะคะ เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมสืบต่อไป อ่ะ มาฝึกอ่านประโยคกัน เด็กดีตั้งใจเรียน น้ำใสช่วยทำงานบ้านอย่างเต็มใจ เพื่อนๆช่วยกันรักษาของส่วนรวม พี่ส้มปล่อยนำของที่เก็บได้ให้ลุงกำนัน ถ้าเป็นเด็กดีเมื่อเติบโตขึ้นจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ให้เรารักษาความดีของเราไว้นะคะ ต่อไปเรามาอ่านคล่องร้องเล่น เด็กดีทำดี เด็กดีรู้หน้าที่รักความดีมีน้ำใจ เชื่อฟังคำผู้ใหญ่เก็บของได้คืนเจ้าของ งานบ้านช่วยเก็บจัดทั้งประหยัดใช้เงินทอง รักเพื่อนและพี่น้องต่างปรองดองสามัคคี เชื่อฟังคำผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คำเตือนคำสั่งสอนที่ดีนะคะ เราต้องรู้จักหน้าที่ของเรา หน้าที่หลักๆของเราเลยก็คืออะไรเอ่ย ตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ มีน้ำใจรักความดี เชื่อคุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้ ถ้าหากว่าเรามาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ คุณครูก็เชื่อว่านักเรียนจะเป็นเด็กดีของโรงเรียน เป็นเด็กดีของคุณครู เหมือนอย่างที่นักเรียนเป็นเด็กดีของครอบครัว เป็นเด็กดีของพ่อแม่ผู้ปกครองในตอนนี้ การบ้านของเราวันนี้นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามในแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ ทักษะภาษานะ หน้า หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ เสร็จแล้วให้ส่งลงในอัลบั้มของตนเองนะคะ วันนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ